รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนสำนักงานชลประทานที่สิบสองย้ำปีนี้มีน้ำพอและมากกว่าปีที่แล้วด้วยชัยนาทนะ <laughs> จะบอกให้
สำนักงานชลประทานที่สิบสอง
ตั้งอยู่ที่ตำบล
บางหลวง
อำเภอ
สัพยา
จังหวัด
ชัยนาท
ขอฝากหัวใจของชายชัยนาท ได้เจอตาวัน
ใครก็ไม่มีเหมือนอย่างเรามี
เขื่อนเจ้าพระยา
สำนักงานชลประทานที่สิบสองที่จังหวัดชัยนาทเป็นที่ตั้งของเขื่อนเจ้าพระยารับผิดชอบครอบคลุมในเขตพื้นที่จังหวัดต่างๆเหล่านี้
เหมือนผืนฟ้าเบื้องบนพยาพยมเพราะลมเปลี่ยนผัน
สำนักงานชลประทานที่สองเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดสำนักกรมชลประทานรับผิดชอบอยู่นะครับก็ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่สองเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับซึ่ง ดูแลเขื่อนเจ้าพระยานะครับนอกจากเขื่อนเจ้าพระยาตามที่พี่คำรณกล่าวไว้เนี่ยก็ยังดูแลในพื้นที่ของ จังหวัดอุทัยธานีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจังหวัดชัยนาทที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สิงห์บุรีอ่างทองนะครับรวมถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบางส่วนนะ
และส่วนใหญ่จะเป็นจังหวัดที่อยู่เขตฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยจะเห็นว่าพื้นที่ที่รับผิดชอบส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งตะวันตกนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ฝั่งตะวันตกเนี่ยจะเป็นของสำนักงานชลประทานที่สองแล้วก็ฝั่งตะวันออกจะเป็นของสำนักงานชลประทานที่สิบนะครับ พื้นที่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ สามจุดสอง ล้านไร่นะครับเป็นพื้นที่ชลประทาน สองจุดห้า ล้านไร่
ฝนใหญ่เพิ่งพ้นไปการทดน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งมีเพียงพอไปจนถึงฝนหน้าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
ลมหนาวเริ่มปลิวลิ้วมาเมื่อฟ้า สิ้นฝน
หนึ่งพฤศจิกายนเรามี หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านจากการบริหารจัดการที่ผ่านมาเนี่ยเราลำเลียงน้ำปล่อยน้ำในฤดูแล้งจากสี่เขื่อนหลักมาแล้วประมาณ สามพัน ล้านนะครับณวันนี้นะครับในวันนี้ก็จะมีปริมาณน้ำใช้การเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ล้านซึ่งก็มีปริมาณพอสมควรที่จะ ช่วยจนจนถึง สามสิบ เมษายนก็คือตลอด หก เดือนนะครับก็ขอขอให้มั่นใจในตรงนี้นะครับว่าทางกรมชลประทานบริหารจัดการในฤดูแล้ง ให้สามารถผ่านพ้นไปได้ครับ
หากจะต้องผลักดันน้ำเค็มก็ช่วยได้ในบางส่วน
ค่าความเค็มในฤดูแล้งเรามีจุดเฝ้าระวังที่สถานีประปาสำแลที่ปทุมธานีเป็นสถานีสูบน้ำดิบอุปโภคบริโภคระบบประปาของคนกรุงเทพใช้เขื่อนเจ้าพระยาควบคุมให้สัมพันธ์กับระดับน้ำขึ้นลงของระดับน้ำทะเลโดยจะปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาลงไปช่วยผลักดันวันนี้ปล่อย แปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ค่าความเค็มของวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก กรัมต่อลิตรนะครับซึ่งเกณฑ์เฝ้าระวังเราจะไม่ให้เกิน ศูนย์จุดสองห้า
และทุกสิ่งอย่างของการบริหารจัดการน้ำล้วนอยู่ในแผนทั้งหมดที่วางไว้
นาเอ๋ยนาชีวิตข้าพึ่งเจ้าแห่งเดียวแต่บัดนี้เมื่อแลเลี้ยวเห็น
แม้ว่าเหลือเหลือจากนี้ประมาณสักสามเดือนนะ
ครับ
เหลือสามเดือนจากนี้ไป ถ้า ฝนฟ้าไม่ไม่ตกต้องลงลงมาเลยนะถึงถึงเมษานะฮะ
ครับ
พอนะฮะ
พอครับ พอครับตอนตรงนี้วางแผนไว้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 แล้วครับครับ
พอพอนี่เราพูดถึงในเขตชลประทานเท่านั้นนะ
ในเขตชลประทานนะครับแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภครักษาบริเวณด้วยนะครับอุตสาหกรรมด้วยนะครับวางแผนไว้ครอบคลุมทุกกิจกรรมครับ
เราทำทุกอย่างเพื่อ
ประชาชน
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเขาพร้อมก้าวเดินก้าวผ่านก้าวข้ามฤดูแล้งนี้ไปจนถึงฝนหน้าเลยขอรับ
ขอให้ชัยนาทจง
เจริญ
สำนักงานชลประทานที่สิบสองจง
เจริญ
พี่น้องประชาชนมีน้ำกินน้ำใช้เจริญไหม
ดีอกดีใจทุกครั้งที่ไปชัยนาทคนเมืองนี้เขาเก่งกาจเคยสู้เพื่อชาติจนเกรียงไกร แต่ว่ายามนี้ทุกชีวียังแจ่มใส รอยยิ้มรับจับใจรับคนแดนไกลได้ทุกเวลา ข่าวดีๆกับพี่คำรณน้ำท่วมฝนแล้งเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ความสามารถในการบริหารจัดการน้ำสำนักงานชลประทานที่สิบสองกำลังดำเนินการอยู่ชัยนาทนะ <laughs> จะบอกให้ดีอกดีใจทุกครั้งที่ไปชัยนาทคนเมืองนี้เขาเก่งกาจเคยสู้เพื่อชาติ